เอาถามกันดีกว่าว่าถ้าได้หกล้านไปจะเอาไปทำอะไรเริ่มจากทีน่าก่อนเลย
เอ อ
โอ้เนี่ยก็จะให้ให้ที่บ้านก่อนให้พ่อกับแม่ ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็ส่งน้องเรียนค่ะ
อ่า อัลโลด
นี่คืออย่างแรกที่จะทำ
อืม
ใช่ อ่ะคนต่อไปค่ะ
อ่ะไฮดี้
ไฮดี้ก็คืออย่างที่รู้ก็คืออยากซ่อมบ้าน เพราะว่าบ้านค่อนข้างทรุดโทรมถึงมันจะสวยแต่ว่ามันก็มีปัญหาภายในอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยากจะซ่อมอยากจะแก้ไขแล้วมันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะ แล้วก็เหมือนกันอยากส่งน้องเรียน เพราะว่าตอนนี้เหลือน้องสาวคนนึงที่ยังเรียนไม่จบนะคะเพิ่งจบม
ใช่
หก ไปแล้วก็ใกล้จะเข้ามหาลัยแล้วดี้ก็รู้สึกว่าเออถ้าได้ก็อยากจะช่วยน้องให้เรียนในสิ่งที่เขาอยากเรียน
โอ้ยเท่ากันเท่ากัน
แล้วก็อ่ยาก
ใช
support พี่สาวด้วยอยากเปิดคลินิกให้นางนางทำกายภาพบำบัดถ้ามีเงิน
อันเลิศ
ว้าว
ตรงนี้ก็อยากจะเปิดคลินิกกายภาพให้พี่สาวด้วยนะคะ แล้วก็เอาเงินให้พ่อกับแม่อยู่สบาย แล้วก็มีไว้รักษาตอนแก่อะไรเงี้ยค่ะ
มีสักสองร้อยไหม หนูดีล่ะ
ดี
อ่าแน่นอนค่ะ เอาไปรักษาคุณแม่ก่อนเลยค่ะ แล้วก็พอคุณแม่หายแล้วเนี่ยก็จะเอาไปใช้หนี้ให้ที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะหนี้ธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วถ้าเหลือเนี่ยก็จะเอาไปต่อยอดธุรกิจต่อค่ะ เพื่อความปังแล้วก็จะส่งน้องๆในบ้านเรียนโรงเรียนดีๆด้วยค่ะพาคุณแม่ไปกินของอร่อยอร่อย
อ่า เพื่อความปัง
อ่ามารีม่า
ก็คือทุก
คนมีหนี้มีสินเหมือนกันหมดเลยเออเราก็เป็นคนธรรมดาใช่ไหมมากก็นั่นแหละเหมือนกันเอาไปจ่ายหนี้จ่ายสินให้คุณแม่ก่อนค่ะเพราะว่าต่อเติมบ้านไม่หยุด
ใช่มินิมีสิน จริง
ใช่ก็คือเอาไปทำเอาไปสร้างบ้านแล้วก็ถ้าเหลือเราก็เอาไปทำเป็นธุรกิจส่วนตัว อ่าพี่ฟ้าล่ะ
พี่ฟ้าแบ่งเป็นสามส่วน คิดว่าสิ่งแรกก็คงจะไปทำบ้านให้มันแบบมันกว้างมากขึ้นจากที่ว่าเราทำไว้อยู่แล้วก็ต่อเติมให้มันกว้างมากขึ้น
ให้มันเสร็จ
อันดับสองก็คือเอาไปต่อยอดธุรกิจจากที่เรามีอยู่แล้วให้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อันสุดท้ายคือเป็นความตั้งใจว่าถ้าสมมติเรามีเงินก้อนใหญ่ๆสักก้อนหนึ่งพี่ฟ้าอยากทำเป็นมูลนิธิที่ช่วยน้องหมาน้องแมวจรจัดอันนี้เป็นสิ่งที่เราแบบ
อ่าอันนี้ ใช่อันนี้น่าสนใจ
ถ้าเรามีโอกาสคือเคยตั้งปณิธานไว้ว่าเราอยากทำให้น้องหมาน้องแมวจรจัด
อันนี้อันนี้อันนี้เห็นด้วยนะเพราะว่ามาทุกครั้งแบบเวลาเราได้เงินมาเราก็จะแบบเอาไปเหมือนวันเกิดอะไรเงี้ยเราก็จะบริจาคให้หมาให้แมว
เพราะว่าการทำบุญมันก็เหมือนเป็นการต่อยอดเงินเหมือนกันเนาะเพราะความเชื่อเนาะ
ใช่อันนี้เรื่องอันนี้เรื่องจริง
ครับ
ใช่ยิ่งให้ยิ่งได้
นะ ใช่ยิ่งให้นะอันนี้เรื่องจริงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสำหรับมามาคิดว่าเงินที่เราได้มาเหมือนมันเป็นเงินโชคของเราอะแล้วถ้าสมมติว่าคุณไม่ให้คืนกลับไปอะ
อืม ใช่
บางครั้งมันอาจคุณอาจจะเสียโอกาสให้ครั้งนี้ครั้งเดียวเลยก็ได้